ขึ้นมาฟังนี่มีแต่บักคุณละบัก10 โลคุณละ
ปลายังคันนี้ปลาแรดได้เนาะนี่เนาะใหญ่ใหญ่แห้งเนาะนี่
แม่นค่ะปลาแหลก
โอ้สุดยอดเลยบักใหญ่เลย
หัวเพิ่นโหน่งๆพุ่นล่ะ
เออบักใหญ่เลยเนาะพุ่นมีแต่บักใหญ่ๆเลย
ปลานิ่นกะส่งคือกันแต่ว่าหัวเพิ่นมันบ่ปูดขึ้นมา อันนี้หัวเพิ่นมัน
ตัวนี้นี่หัวปูดเนาะบักใหญ่เลยมันมีแต่บักใหญ่ๆไหมโอ้
เพิ่นกินหญ้า
สุดยอดเลย
มันนอกน้ำค่อยกิน เขากินแต่หัวอาหารเอาหญ้าเขากินแน่
คันนอกน้ำขึ้นมามันตายอยู่แล้วเพิ่นให้เฮากินบ่ หึ
ฟังอย่างเดียว
บ่ โอ้มีแต่บักใหญ่เลยว่ะ
ตัวบ่ให้ได้กินดอกแต่มันสิฟูมันเน่าแล้ว ตายอยู่หั่นเทื่อมัน
ปลาแรดครับตัวบักใหญ่เลยครับนะโอ้
มีหน่อย
สุดยอดเลยครับตัวใหญ่มากปลาแรดปลาแรดสวนสมเด็จศรีนครินทร์จังหวัดศรีสะเกษเนาะ ตัวใหญ่จริงๆ สุดยอดเลย นี่ครับตัวใหญ่มากครับ ไหนเดี๋ยวผมจะพาดูเนี่ยมันใหญ่ไหมนี่
โอ้ยเขาบ่ตัดให้ เขาตัดเขาก็ไปทางอื่นหม้องนี้มันน้อยเขาก็สิลืมหรือจังได๋บ่รู้